ถ่ายดอกถ่ายดอก
สวัสดีอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้อยู่สวนพี่บีอีกนะครับ พี่ๆทุกท่าน ต้นนี้ สั้นๆสวยๆนะครับ นี่เลยพี่ๆดูดอกนะครับ มาแล้ว ใบสวยด้วยนะครับต้นนี้
ใบเซ็ตพุ่มดีมาก
อืม
ยิ่งใบยังมาไม่เต็มถ้าใบมาเต็มเนาะ
ครับ สายพันธุ์อะไรนะพี่ต้นนี้
นี่นมดกบวกก๊อตขังมนครับ
ครับ
เป็นกิ่งเป็นกิ่งปะการัง
กิ่งปะการัง
กำก้าม
อืม
ลองดูข้างใต้อะลองดูข้างใต้
ครับ
ปะการังแบบ ก้ามสั้นๆ
ไว้รากกี่เส้นเนี่ยต้นนะ
ตัวนี้แปดเส้นครับ
แปดเส้นเนาะ กระถางสามสิบ
สามสิบเซนครับ
ใช่ไหม โอ้น่ารักมากเลยนะพี่ๆดูสิ สวยๆเลย ยืนขาขาวๆเนียนๆนะครับ เห็นว่าพี่ๆพี่ๆจะปล่อยอยู่ต้นนี้ เท่าไหร่นะพี่
ตัวนี้พันห้าครับ
ต้นนี้ราคาพันห้านะครับพี่ๆ โอ้โห
ไม่ไม่ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงไม่แพง รวมส่งด้วยเนาะ หรือว่ายังไง
อ่ายังไม่รวมส่ง
ยังไม่รวมส่งเนาะ ทักมาหาพี่บีได้นะพี่ๆ อู้ยเซ็ตพุ่มได้สวยเลย เอาไปตัดทดเอานะครับ นี่เลย ขาแน่นแล้วนะพี่เนาะ ต้นเนี้ย
ครับแน่นแล้ว
เออ นี่เลย ยืนขาสวยๆเลยนะครับพี่ๆ นี่ พี่บีไม้ อ่า ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างพี่ โดนฝนโดนอะไรถล่มไหม
โดนแดดร้อยฝนร้อยโอ้โหฝนเยอะมาก
อืม
<laughs> ครับ
เชื้อรา ได้กันบ้างไหมพี่ช่วงนี้
ปกติกันแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้พ่นเลยเพราะว่า ฝนมันแป๊บๆมันก็ตกมันก็ตกอีกเราใช้ล้างใบเอาตอนนี้นะ
เออครับ
ครับ เพราะว่าถ้าพ่นไปมันก็ไม่เคลือบอะ ตกเช้าตกเย็นตกเช้าตกเย็น
อืม โซนระยองตกทุกวันเลย
ครับ
โอ้ พี่พี่ชื่นชอบทักมานะ
พ่นไป พ่นไปมันยังไม่ทันเคลือบเลยอะ
ตกละ
<laughs> ตกอีกแล้ว
<laughs> ต้นนี้สวยจริงๆ สามสิบเซน โอ้ ดูมุมนี้ อ่ะ มาอีกต้นหนึ่งนะครับ ขายคู่ใช่ไหมเนี่ย
ตัวนี้ก็ปล่อยครับ
ต้นนี้ปล่อยเหมือนกัน เอกลักษณ์สวยๆ อยู่ที่ใบเนาะต้นนี้เนาะ
ใช่คือมันจะได้ใบใบแปลกๆใบ
ใบสวยๆนะ เนี่ยพี่ๆดูนะ เออ ใบสวยมากต้นนี้
เป็นไม้ก้ามใหญ่แล้วก็ ลูกกิ่งมันจะเซตพุ่มตัวมันเองครับ
ครับ
จะออกลูกกิ่งมาเยอะมากแล้วก็ทำพุ่มตัวมันเองเราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะตัวนี้เลี้ยงง่าย ยืนยืนลากไว้แค่หกเส้นเพราะว่า
โอ้โห
ไม้มันเป็นไม้ตุดจีบ
ครับ
ถ้าถ้าลาก ถ้าลากน้อยแล้วแล้วแน่นก็ จะยืนสวยครับ
อืม กระถางสามสิบเหมือนกัน
ถ้าสับที่เป็นสับเป็นเหมือนกัน
นี่เลยพี่ๆดู นะครับ สวยมากสวยมาก
แต่ต้นนั้นปลูกก่อนรากจะใหญ่กว่า ใบมันเหมือน มันเหมือนจะออกด่างๆแต่มันก็ไม่ได้ด่างนะผมว่าใบมันมันละเลื่อละเลื่อเขียวเหลือง
ครับ ตัวนี้กิฟฟินนะพี่นะ
กิฟฟินครับ
กิฟฟิน
ต้นนี้รับมาจากพี่บอย
อ่า สองต้นต้นนู้นพันห้าต้นนี้หนึ่งพัน นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบ ทักมานะครับแล้วก็ไม้อีกหลายๆตัวนะครับที่ในสวนพี่บีนะครับชื่นชอบตัวไหนสามารถทักมาในเฟซ Bee ADenium อ่า Rayong ได้นะครับผมแบ่งทุกต้นนะครับแบ่งทุกต้น นะครับท่านใดที่ชื่นชอบจัดได้เลยนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ